โอ้ต้องขออภัยทุกท่านนะครับภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยครับนี่ขบวนก็เริ่มตั้งแต่นู่นนะครับ ยาวมา ซูมซูมเฮ้ยผู้ใดวะเคลื่อนคุณวะ โอ้ได้การได้การ ได้การอยู่ นะยาวแล้วนู่นนะ มีอยู่น่าจะรวมๆช่วงนี้ก็30-40 คันแล้วนะครับตอนนี้ เริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆครับก็บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะมันก็นานหน่อยนะครับ สุดยอดเลย ข้างหลังก็เป็นตำรวจนะครับ แน่ มีให้ดูมีให้ดูครับพอมีให้ดูนะครับผม สุดจัดเลยครับ ขบวนเริ่มเคลื่อนตัวออกไปแล้วครับยาวไปแล้ว อันนี้ก็ เดินขบวนต่อเลยครับ โอ้ยาวเหมือนกันนะครับนี่รถมาเยอะเหมือนกันนะครับน่าจะรวมๆได้50-60 คันได้นะครับผม ทีเด็ดเลยอู่ช่างตั้มนะครับ แหมกระทะมีเนียมด้วยคันนี้ สวยจัด ยางหน้า R 9.5 นะครับผม น่าจะเป็นเครื่องโบไปทางนี้ปะ สุดจัดครับ ไหนโชว์ควันหน่อยโชว์ควันหน่อย อีกอีกอีก สุดยอดครับ แน่ เดี๋ยวเลย ไป เริ่ม เดินกันออกแล้วครับตอนนี้ อ่ะติดเครื่องติดเครื่อง ข้างหลังก็ยังยาวเลยครับกำลังถอนอยู่ครับ เอ๊ะ โอ้ เมียขึ้นไปสตาร์ทรถให้เนาะแล้วก็ข้ามไปว่ะ โอ้ ยังไงนี่ ยังไง ไปไหมนี่
ไป ไป
รออะไรนี่
รถไปหลังเขา
ไปหลังเขา โอ้ ไปก่อนเทก่อนเด้อ ไปหลังเทหลังนะ ไปหลังห้ามแซง เดี๋ยวจะโดนแทงไม่รู้ตัวนะครับผม <laughs> คิวยาวเหยียดเลยนะครับพี่น้องนะครับ ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่นะผมวันนี้ เลยๆ จังไหนเบิ่งเจ้าของรถยังนั่งห่มอยู่ <laughs> อ๋อ รถบริษัท รถบริษัท เจ๊ เจ๊ ขอรอบตัดหน่อยวะ รอบตัดหน่อยวะ ขอรอบตัดหน่อยวะ เป็นไง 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 สู้ไหม สู้ไหม แม่งอย่างโหดว่ะกันเนี่ย เอ้ย สุดจริงอะ สุดจัดเลยครับคันนี้พี่น้อง เย้ <laughs> อะไรนี่ โอ้
เสียยึกเลย ตากล้องเสียยึกเลย
เริ่มแล้วครับ เออ รถเจ้าภาพออกก่อนวะ ติ้งคิงก่อนวะเนาะ ไปเลยบ่ ไปแล้วครับ อ่ะ แป๊ดแป๊ดหน่อย แป๊ดแป๊ดหน่อย โอ้ ไปแล้วครับ อ่ะ เริ่มออกตัวแล้วครับตอนนี้ อันนี้เป็นชุดที่ 2 นะครับ แกขับเองดิ ต้องนำไปให้ต่อเนื่องนะ นี่รถหลอนครับคันนี้ จัดครับ โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ ยังเหลืออีกยาวเลยครับนี่ นี่ แหม ข้าวอะไรแต่งสุดจัดครับนี่ ของแท้ครับผม แม่งหมวกปลิวเลยกู แจ๋ว แจ๋ว ไปแล้ว สูบเดียวเสียวทั้งงานจริงๆ ครับ คันนี้ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ มาทุกงานเลยนี่ แหม แจ๋วครับ แหม ว้า งานบุญครับนี่ สุดเกิน แจ๋วเลย นี่ อันนี้ของแท้ครับ แหม สูบเดียวก็มาได้ครับ โอ้ คันสุดท้ายแล้วผม ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับ โอเคครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้านะครับ ที่งานบุญครับ คลิปนี้ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ